กำลังจะไปสวนลุมพินี แล้วก็จะไปต่อวันแบงค็อก อันนี้ตอนออกมาจากรถไฟใต้ดิน เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นวันแบงค็อกกัน วันแบงค็อก ออกมาถ่ายเก็บบรรยากาศ อันนี้ ตอนแรกไม่รู้เขากรีดอะไร อ๋อ ดารา ชื่อเจ้าขุน ลูกชาย เจ ไม่รู้ว่าตอนแรกเห็นกรีดไม่รู้กรีดอะไร นี่คิดไม่ทัน จริงน่าจะขอเซลฟี่หน่อย อุตส่าห์ เจอดารา <laughs> ที่เขายืนอยู่โล่งๆลืมไปขอเซลฟี่ ที่เซลฟี่กับดาราไม่ทัน อันนี้สวนสมเด็จย่า 84 ปี ตรงห้าแยกลาดพร้าว กำลังจะไปสวนลุมพินี แล้วก็จะไป ต่อวันแบงค็อก วันแบงค็อกกับสวนลุมพินีมันอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้มาเดินเล่นสวนสมเด็จย่า 84 ปีก่อน แล้วก็จะไปขึ้น รถไฟใต้ดิน MRT MRT พหลโยธิน เขาเรียกอะไร เมโทรอาร์ต โชว์ศิลปะ สนุปปี้ เมโทรมอลล์ สวนลุมพินีก่อนมืด อันนี้พอลงรถไฟใต้ดินมาก็ แวะมาเดินเล่นสวนลุมพินีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปวันแบงค็อกต่อ ด้านซ้ายมือนี่เขามาออกกำลังกัน อันนี้พวกมาเล่นเวท กลางแจ้ง ยกน้ำหนัก ฟิตเนส มี พวกลูกตุ้ม ที่ยกน้ำหนักให้ยก กลางสวนเลย วันที่ไปนี่คนเยอะมาออกกำลังเยอะเหมือนกัน ด้านซ้ายมือเป็นฟิตเนส แล้วก็ตรงไปก็เป็นสนามบาส ห้องน้ำ เคลื่อนที่ สุขาเคลื่อนที่ รถสุขาเคลื่อนที่ จอดไว้บริการ ตรงลานอนุสาวรีย์เขาไม่ให้เข้าเอารั้วกันไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ลานข้างหน้าสวนลุมพินี อนุสาวรีย์ พระมงกุฎเกล้า รัชกาลที่6สวนลุมพินี เข้าไม่ได้ กันรั้ว วันแบงค็อก อันนี้ตอนออกมาจากรถไฟใต้ดิน เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นวันแบงค็อกกัน วันแบงค็อก อันนี้คือรีบออกมาถ่ายข้างหน้า ก่อนที่มันจะมืด ออกมาถ่ายเก็บบรรยากาศ นี่ด้านหน้าวันแบงค็อก ช่วงเย็นๆใกล้มืดละ พาเหรด ฟุตล็อกเกอร์ อันนี้บรรยากาศด้านในห้าง คนก็ไม่มากไม่น้อย ร้านก็ยังเปิดไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่ บางร้านก็ยังทำ สร้างไม่เสร็จ ร้านบูธ ชาตามมือ ส่วนมากก็พวกแบรนด์ดังๆก็เริ่มทยอยมาเปิด นี่ห้างไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะ มิตซูโคชิ นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น น่าจะเป็นแฟรนไชส์ของญี่ปุ่น ร้านขายยา
เชิญหมายเลข A149 A149
ร้านญี่ปุ่นก็เยอะอยู่เนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านขายยาซุปเปอร์มาร์เก็ต แบรนด์ญี่ปุ่นนั้นเลย นิโตริเจแปน มีข้าวราดแกง ข้าวราดแกง220 บาท100 กว่าบาท170ราคาประมาณ200 กว่าบาท
วายจิเฮ้ย
มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในห้างเลย ในด้านซ้ายนี่รู้สึกร้านอาหารอินเดียเนี่ย ปูริปูริ คอฟฟี่ฟาร์ม ร้านยังเปิดไม่เยอะนะเหลือที่ว่างเยอะอยู่ โอ้โจยส์ ร้านผลไม้น้ำผลไม้ มีคนเดินเรื่อยๆแต่ก็ไม่เยอะมาก โออิชิ บิสโทโร่ นี่ชั้นบนๆก็ร้านยังไม่ค่อยเปิดเลยนะโล่งโจ้งเลย
ร้านยังไม่ค่อยเปิด
ที่ว่างอีกเพียบเลย ข้างหน้านี่ก็มีจัดงานแต่ไม่รู้ว่างานอะไรไม่รู้ ให้เฉพาะแขกรับเชิญ เนี่ยงานปาร์ตี้อะไรไม่รู้เนี่ย ต้อง มี เป็นแขกรับเชิญนะถึงจะเข้าได้อันนี้นักข่าว มานั่งรอถ่ายรูป
สตาร์บัค
นี่สตาร์บัคอยู่ด้านนอก
สตอรี่
มันมีสวนด้านหน้าแล้วก็มีสวนอยู่ข้างบนอีกนะ อันนี้ ตอนแรกไม่รู้เขากรีดอะไรอ๋อดารา ชื่อเจ้าขุน ลูกชาย เจ ไม่รู้ว่าตอนแรกเห็นกรีดไม่รู้กรีดอะไร นี่คิดไม่ทัน จริงน่าจะขอเซลฟี่หน่อย อุตส่าห์ เจอดารา <laughs> ที่เขายืนอยู่โล่งๆลืมไปขอเซลฟี่
ที่เซลฟี่กับดาราไม่ทัน
นักศึกษามารอดูดารามั้งเนี่ย จับกลุ่มรอเฝ้า เจอคนดัง
ไม่รู้มีงานอะไรดาราเต็ม
ไอ้สวนนี่มันอยู่ด้านบนขึ้นไปอีกนะ ไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับถนน มันยกสูงขึ้นไปอีก
เบนซ์ลีย์พอร์เช่พอช
มาถ่ายเก็บบรรยากาศสวนข้างบนน่ะ คนไม่ค่อยมี นี่ภาพมุมกว้าง พาโนรามา น้ำพุ ก็ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่ บางโซนก็ยังไม่เปิด
ตรงนี้เหมือนกำลังไม่ค่อยยังไม่เสร็จดี
มาเดินเก็บบรรยากาศ เปิดได้อาทิตย์หนึ่งพอดีมั้ง
เลโก้
ร้านยังไม่เปิดอีกเพียบเลย ฮังกรี ไกด์ ร้านคล็อก รีวายสเก็ตเชอร์ ร้านรองเท้าสเก็ตเชอร์ เจนเทิลวูแมน นี่ King Power Duty Free น่าจะขายของ นี่ตามสาวจีนขึ้นไป มาผู้ชาย คุยภาษาจีนกัน ฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่อง กามิน ห้างก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย แต่ร้านยังเปิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เปิดเยอะอยู่แต่ว่าห้างมันน่าจะใหญ่ หลายชั้นเนี่ย American Tourister พอชั้นบนๆเริ่มจะเหงาแล้ว ไม่ค่อยมีคนละ คนเริ่มน้อยแล้ว คนไปเดินอยู่ชั้นล่าง อันนี้งานที่ดารามา
มีงานอะไรไม่รู้ดาราเต็มเลย
ไม่ค่อยมีอะไรแล้วชั้นบน ร้านอาหารเยอะอยู่ มีแต่ร้านอาหารนะ ข้างบนมีแต่ร้านอาหาร มากุโระ มาคูโระหรือมาคูโร่ BHC Chicken ห้างมันใหญ่อยู่นะเนี่ย ร้านกล้องถ่ายรูป กำลังจะปิดละไปน่าจะ3 ทุ่มแล้ว พวกร้าน โทรศัพท์
ชั้น 4 ทอยอาร์อัส
ร้านขายของเล่นนี่โรงหนังชั้นนี้โรงหนังละ อัลต้าสกรีน คาเฟ่อเมซอน นี่ฟู้ดคอร์ท
สตรีทฟู้ด ฟู้ดสตรีท
ซิสเลอร์ ชาบูชิ หมดแล้วไม่มีอะไรละ
สุดทางวิ่ง โอเพ่นโซน
แวะหาอะไรกิน ฟู้ดสตรีท ชื่อ ฟู้ดสตรีท คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร กินเย็นตาโฟบะเต็ง เย็นตาโฟบะเต็งเหมือนมันจะ เขาจะใส่หมูหวานด้วยหรือเปล่าบะเต็ง รสชาติก็ใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ จริงๆกิน ข้าวมันไก่ทอดด้วยนะแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ถ่ายแต่เย็นตาโฟ อันนี้มีที่ให้ออกไปนั่งกินข้างนอก เป็นระเบียงข้างนอก มองวิว เอาข้าว ยกข้าวมากินข้างนอกได้ อยู่ใน food court นั่นแหละ อยู่บริเวณเดียวกับ food court Food Street จบการรีวิวสำหรับวันนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องKritKoonกันด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ